ค่ะครูนกเล็กค่ะ
ค่ะค่ะน้าใจค่ะ
วันนี้เราก็มีบ้านซิลวาเนีย ใช่ไหมคะถูกใจ
ใช่ค่ะ
โอ้โหตอนนี้นะคะเรามีเพื่อนบ้านมีเยอะแยะเลยมีหลายตัวเลยไม่ได้มีกระต่ายแค่2ตัวเหมือนคราวที่แล้วแล้วเนาะ
ใช่
นี่มีอะไรบ้างมีอะไรคะตัวเนี้ย
หนูค่ะ
หนูใช่ไหมคะโอ้ยนั่ง
ใช่
เดี๋ยวเรามานั่งก่อนแน่ มีหนู
หน
ใช่ไหมูคะ
ใช่ค่ะ
และอันนี้อะไรเอ่ย
ก็ตาย
กระต่ายอันนี้อะไร
แมว
แมวนั่งอยู่อันนี้อะไร
หมา
หมา แล้วก็มี แกะนั่งเล่นเปียโนอยู่ข้างในด้วยนี่บ้านนี้ก็มีแมวเหมือนกันมีกระต่ายเหมือนกัน
มีแกะด้วย
นี่มีแกะด้วยนะมีแกะด้วยค่ะ ตัวที่ถูกใจจับตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย อันนี้ตัวอะไรคะ
แม ว
ฮะ
แมว
แมวใช่ไหม
หมา
ตัวนี้แมวอันไหนหมา
หมาค่ะ
อ่ะเอาหมานั่งอยู่นี่หมาตัวอะไรนั่งเล่นเปียโนอยู่ แกะนั่งเล่นเปียโนนี่แกะ นั่งเล่นเปียโน แกะเข้าไปนั่งเล่นเปียโนอยู่ เอ๊ะใครอยู่บนชั้น2ของบ้านถูกใจเอ่ย นั่นก็คือ ตัวอะไรเนี่ย หนูปะ หนู หนูอีกตัวหนึ่งหนูหูแหลมแหลม อยู่ข้างบน นี่ตัวนี้ด้วยถูกใจใช่ไหม
ใช่ของ
อันนี้ตัวอะไรลูก
นี่เป็นที่แกะตรงนี้นะคะ
ค่ะ
กับที่อาบน้ำด้วย
โอ้ยจะไปแกะเลยโป๊ะ อันนี้ก็เป็นหนู หนูเหมือนกันฮะ
แม่มีอะไรอีกอ่ะ
บ้านของแม่อันนี้บ้านของถูกใจก่อนไงเนี่ยบ้านของถูกใจมีหนูด้วยนะเนี่ยแล้วก็มีหมา
บ้านของแม่มีอะไรอ่ะ
อ๋อบ้านของแม่ก็มีหนู มีกระต่ายนี่มีปานตรงตาด้วยกระต่ายแล้วก็มีกระต่ายตัวนี้อยู่ข้างในด้วย นี่กระต่ายใส่เสื้อลายสก๊อตเหมือนกับของหนูเลย เนี่ยเหมือนกันเลย
แต่ใส่หมวกให้
ใส่หมวก
ใช่
นะ โอเคใส่หมวกเสร็จแล้ว
หูจะอยู่ตรงนี้
หูจะอยู่ตรงนั้นเหรอลูก
ยังไง
ข้างในนี้ก็จะมีกระต่ายแอบซ่อนตัวอยู่
เด็กห้ามันเลย
มีกระต่ายแอบซ่อนตัวอยู่
เพราะว่าเลย
แมวเมีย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 ว นี่แมว แม่ก็มีแกะเหมือนกัน ถูกใจแม่มีแกะด้วยนะ และคูณนี่
และคูกับอาสอ
มีและคูณด้วย
และคูกับ
นี่และคูณหางยาว
และคือหนังยา
นี่ชูหางชูหางนี่ นี่และคูณและคูณมีหางด้วย
และก็มีหางด้วย
กำลังปีนขึ้นบ้าน แม่ กระต่ายตัวน้อย กำลังทำกับข้าวอยู่ ตัวนี้กำลังทำกับข้าวอยู่
ตัวนี้กำลังขึ้นบนอยู่
ใครขึ้นบน
นี่
นี่ส่วนอีกตัวหนึ่งหนูตัวหนึ่งขยันมากเลย
ตัว
ล้างจาน
ตัวหนึ่งข้างบนอยู่
ไหนอะ
ไง
ใครขึ้นบน
คนนี้
ใคร
คนนี้ไง
ไหนอะไหน
ขึ้นบนเลย
ขึ้นบนเหรอคะ
ขึ้นบน
ป่ะขึ้นบนไปทำอะไร
ขึ้นบนไปทำกับข้าว
สวัสดีจ้า
สวัสดีฉันไม่รักคุณ
ทำไมคุณไม่รักฉันล่ะ ทำไม
ฉันควรจะแกะชื่อให้รู้
เอาจะแกะเสื้อให้ฉันดูทำไม
อยากให้มันโป๊
เกี่ยวอะไร ฮะ
อยากให้มันโป๊
อยากให้มันโป๊ทำไมอะอายเขาอะ ใส่เสื้อก่อนเลยอายคนอื่นเอาถอดเสื้อโป๊แล้ว มันโป๊แล้วอะ ไปไหนๆก็ถอดเสื้อแล้วไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยถูกใจไปอาบน้ำ นี่เดี๋ยวฉันจะเล่นเปียโนให้เธอฟังนะ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดี
ทำไมเธอไม่ใส่เสื้อผ้าล่ะ
ฉันจะอาบน้ำอ่ะ
อ้าวก็ไปอาบสิมาเธอไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวฉันจะเล่นเปียโนให้เธอฟังนะ เล่นเปียโนก่อน เดี๋ยวเล่นเปียโนให้ฟัง เต็งแต่เด้งเต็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 งถูกใจ ฉันเล่นเปียโนให้เธอฟังเพราะไหม เพราะไหม อ่ะถ้างั้นเธอก็เต้นด้วยสิฉันจะเล่นเปียโนให้เธอฟังเธอเต้นด้วย
อาบน้ำแล้ว
อ้าวยังไม่อาบน้ำอีกเหรอ
อาบแล้วอ่ะ
ปิดบ้านแล้ว
ปิดบ้านเลย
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 แล้ว ปิดไฟ ปิดบ้านแล้ว
ปิดบ้านแล้วอยากแกะของเล่นอีก
ไม่ใช่ปิดบ้านแล้วค่ะ
ปิดบ้านแล้วค่ะอยากแกะของเล่นอีก
ไม่ใช่ ปิดบ้านแล้วค่ะ
ปิดบ้านแล้วค่ะอยากแกะของเล่น
ไม่ใช่ ปิดบ้านแล้วค่ะบ๊ายบาย
ปิดบ้านแล้วค่ะแมวไม่บาย
อ่ะหมายปิดบ้านแล้วค่ะบ๊ายบาย
ปิดอะไร อยากแกะของเล่นอีกอ่ะ